มีข่าวเกี่ยวกับ ว่าที่ผู้ว่าชัชชาติ 2-3 เรื่องเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้า ไปลงพื้นที่บางกอกใหญ่ ไปที่สวนสาธารณะบางกอกใหญ่ แล้วก็ได้ออกกำลังกายเต้นแอโรบิกร่วมกับประชาชนในพื้นที่ แล้วก็เชิญสก.พรรคประชาธิปัตย์ไปดูด้วย อันนี้ไปดูเพื่อจะเพิ่มพื้นที่ สวน แล้วก็มีนโยบายว่าต่อไปนี้เนี่ยพื้นที่สวนสาธารณะมันจะต้องเพิ่มขึ้นและไม่จำเป็นต้องใหญ่ แล้วก็ต้องให้อย่าไปอยู่ไกลเกินไปให้อยู่ใกล้ๆชุมชนเดินไปได้ว่าอย่างนั้นเถอะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสวนใหญ่ไปสวนเล็กสวนย่อย อันที่สองก็คือตอนบ่ายเนี่ย ไปที่เขตสายไหมพร้อมกับคุณ ปวีณาหงสกุล และก็สก.ของเขตดอนเมืองพรรคเพื่อไทยคุณกนกนุช ไปลงพื้นที่สำรวจปัญหาน้ำท่วมซ้ำซากที่ชุมชนปิ่นเงิน เขตดอนเมืองไม่ใช่สายไหม แล้วไป ร่วมพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณที่วัดเกาะสุวรรณารามเขตสายไหม แล้วก็ไปเจอกับคุณสิทธาก็ทักทาย ชนไม้ชนมือกันทำเอากำปั้นชนกันเดี๋ยวนี้เขาไม่จับมือกันละ แล้วก็คุณสิทธาก็ได้มีการแตะมือส่งมอบสก.พรรคเพื่อไทยสร้างไทยให้ร่วมทำงานกับคุณชัชชาติโดยอันนี้เป็นบรรยากาศที่ผมบอกว่า ดีมาก เราไม่เคยเห็นบรรยากาศแบบนี้ ให้เกียรติ ซึ่งกันและกัน ร่วมมือกันทำงาน ส่วนเรื่องที่ คุณสมศักดิ์เทพสุทิน บอกว่าจะทำหนังสือไปถึงกทม.เพื่อขอโอกาสให้นักโทษ ของกรมราชทัณฑ์ออกไปลอกท่อข้างนอก เหมือนกับที่เคยเป็นมาในอดีตแล้วก็ถูกระงับยับยั้งไปนานในช่วงหลังเนี่ย คุณชัชชาติบอกว่าต้องขอบคุณรัฐมนตรี ตนอาจจะไปเยี่ยมเยียนหารือในเรื่องนี้ การร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานเป็นสิ่งที่ดีมากๆเป็นการสร้างโอกาสให้ผู้ต้องขังด้วย มีตังเก็บตอนออกจากเรือนจำด้วย ฉะนั้น นี่เป็นเรื่อง 2-3 เรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับ คุณชัชชาติเมื่อวานนี้ครับ
ครับ